โทรแล้วยิ้ม โทรแล้วยิ้ม ยิ้มไปถึงหัวใจ จะโทรไปใส่ก็ได้
โครงการโทรแล้วยิ้ม สะสมรอยยิ้มจาก เอ็ม โฟร์ และ WeFly สะสมคะแนนจากการโทรเพื่อแลกรับของรางวัล โทรหลายได้คะแนนหลาย โทรทุกมื้อได้คะแนนทุกมื้อ สะสมไว้แลกบัญชีเงินฝาก สี่สิบ ล้านกีบ ยามาฮ่าฟีโน โทรทัศน์สี แอล จี คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ จักรเครื่อง แอล จี ตู้เย็น มิตซูบิชิ เตาอบไมโครเวฟ แอล จี หม้ออบไฟฟ้าโอโต้ กระติกน้ำร้อนซับ และมูลค่าโทรอีกหลวงหลาย เริ่มสะสมคะแนนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหา สองพันเจ็ด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มังกร สองพันแปด กดสอบคะแนนโดยการกดดาว หนึ่ง สอง สาม สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก โทรแล้วยิ้ม call more get more
โทรแล้วยิ้ม
อีกหนึ่งโครงการดีๆ เพื่อสังคมจากลาวเทเลคอม
โทรแล้วยิ้มยิ้มไปถึงหัวใจวันนี้ท่านโทรแล้วยิ้มแล้วหรือเปล่า
วันนี้ท่านโทรแล้วยิ้มแล้วหรือบ่